สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องจ้า มื้อนี้จินนี่สิมาอัปเดตหมูน้อยสู่ฟังเด้อพี่น้องจ้า หมูน้อยคลอดได้ 3 มื้อแล้วจ้า อันนี้หมูน้อยคลอดได้ 3 มื้อเด้อจ้า สองคอก คลอดไล่ๆ กันพี่น้องจ้า แม่นี่คลอดได้ 2 มื้อแล้ว คอกนี่ก็ออกต่อกันเลย เลยกำหนดอยู่ 4 มื้อพี่น้อง คอกนี่ คอกนี่เลยกำหนด 2 มื้อนะจ้า มื้อนี้สิเอาความรู้เรื่องหมูน้อยมาสู่เบิ่งอีกเด้อพี่น้องจ้า หมูน้อยออกใหม่แบบนี้เนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดแน่เนาะพี่น้องจ้า มื้อนี้จินนี่ก็คือมีแต่คำบรรยายเนาะพี่น้องจ้า บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้า มันบ่มีคนถ่ายให้เนาะพี่น้องจ้า กะเฮ็ดเอง ทำเอง กะมีแต่คำบรรยายสู่ฟังเนาะพี่น้อง หมูน้อยออกมาแล้วเนาะพี่น้องจ้า ขั้นตอนแรกเลย ตัดแข้ว ตัดแข้วหมูน้อยก่อนเนาะพี่น้องจ้า เวลาไปกินนมแม่สิได้บ่กัดนมแม่เป็นบาดเป็นแผลเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นก็สิได้ให้ลูกกินง่ายๆ เนาะจ้า อันดับแรกเลยนี่ต้องตัดแข้วก่อนอันดับแรกเด้อพี่น้องจ้า อันดับที่สอง ตัดหางจ้า ตัดหางนี่ก็ให้หมูน้อยได้สักประมาณจัก 2 มื้อเนาะพี่น้อง ให้แข็งแรงก่อน อันนี้คือการปฏิบัติของจินนี่เองเนาะพี่น้องจ้า กับหมูน้อยคลอดใหม่เนาะจ้า ประมาณ 2 มื้อตัดหางพี่น้อง 2 มื้อตัดหาง พร้อมฉีดธาตุเหล็กให้พร้อมเนาะพี่น้องจ้า ตัวละ 1 ซีซีเนาะจ้า กินนมแม่ดีขนาดบัดทีนี้ ฉีดยาธาตุเหล็กแล้ว ฉีดธาตุเหล็กให้เพิ่นเนาะพี่น้อง ต่อไป ก็คือเบิ่งตัวใดตัวผู้เนาะพี่น้อง 7 วันหรือ 14 วัน แล้วแต่เฮาเนาะพี่น้อง ตอนหมูพี่น้องจ้า เบิ่งตัวใดตัวผู้ อันนี้ก็คือได้ 3 มื้อหนึ่งเนาะพี่น้องจ้า ประมาณจักอาทิตย์ก่อน จินนี่ค่อยสิตอนเนาะพี่น้อง มื้อนี้คือมาบอกกรรมวิธีเนาะพี่น้องจ๋า เฮ็ดกับหมูน้อยออกใหม่ เฮ็ดจั่งใดแหน่เนาะพี่น้องจ๋า ก็มาเว้าสู่ฟัง ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเป็นขั้นตอนดอกเนาะพี่น้อง มันบ่มีคนถ่ายให้เนาะจ้า ก็สิเฮ็ดยากแหน่ เพราะว่าเฮาก็เทิงฉีดยา เทิงตัดแข้ว ก็บ่มีผู้ใดมาถ่ายให้เนาะพี่น้อง เฮ็ดกับคุณยาย มีแต่คำบรรยายมาสู่ฟังเนาะพี่น้องจ๋า ตอนหมูเสร็จแล้ว ถ้าตอนหมูนี่คือ 7 วันหรือ 14 วันนะพี่น้อง แล้วแต่เฮา ครบ 1 เดือนออกนมพี่น้องจ๋า เอาหมูน้อยออกนมแม่เพิ่น ให้กินอาหารเบอร์ 1 หรือบางคนอาจจะให้กินเลียรางเนาะพี่น้องจ๋า เป็นยา เอ้ย เป็นอาหารหมูแรกเกิดเนาะพี่น้อง ให้หมูน้อยกิน โชคดีพี่น้องจ๋า แม่หมูบ่ดุร้ายเนาะพี่น้อง เลี้ยงลูกดีดี พุ้นละฮอดเดือนหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋า ค่อยจับแยกออกนมแม่เพิ่น แล้วก็เตรียมกล้วยนะพี่น้อง กล้วยสุก กล้วยน้ำว้าสุกเนาะพี่น้องจ๋า กล้วยน้ำว้าสุก เอาไว้ให้ลูกหมูเฮา เพิ่นออกนมแม่เพิ่นสิหิวเด้พี่น้อง กล้วยน้ำว้านี่สิรสหวาน เอาให้เพิ่นกินเนาะจ้า ทดแทนน้ำนมแม่ ออกนมแม่ใหม่ อิ่ม กินนมอิ่มแล้วก็นอน ลูกหมูจินนี่ก็ตัดหางแล้วเนาะพี่น้องจ๋า พวกนี้คือตัดหางตัดแข้ว แข้วนี่ตัดตั้งแต่ออกเลยเด้อพี่น้องจ๋า แข้วหมูน้อยนี่ อันดับแรกเลย ตัดสะดือ ตัดสะดือ แล้วก็ตัดแข้ว ก่อนที่จะใส่นมแม่เนาะ ก่อนที่จะให้เพิ่นกินนมแม่เพิ่น สะดือก็เริ่มแห้งแล้วมื้อนี้ มื้อที่ 3 แล้ว แห้งไวๆ ตัวพี่น้องจ๋า คลิปนี้จินนี่ก็มีความรู้เรื่องหมูน้อยเนาะพี่น้องจ๋า เอามาเว้าสู่ฟังนะจ้า ผู้ใดที่ชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจินนี่พาเพลินนี่เด้อพี่น้องจ๋า จินนี่ก็เอาความรู้เรื่องหมูน้อยมื้อนี้เอามาเว้าสู่กันฟังนะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะจ้า สวัสดีค่ะ